กา วันหนึ่ง ขณะที่พวกงากำลังปลูกถั่ว ปลูก งา อยู่ ใน นามี กามา มาย
มออา
มา
มากอ
มากมาย
อืม
บินมาที่นา ของงา เมื่อ มาถึงพวกกาก็ งง จิกกิน ถั่ว กัน
กินถั่วกอ
กันงา ก็
กออีก
กิกิ นอกิน งาของพวกงา พวกงา พากัน ไล่พวก กา โดยเอาก้อนหินปา พวกกา แต่พวกกา ยังกลับ มากินถั่วกัน กินงา พวก
อีกช่องหนึ่งลูก
ในนาของ งา ใน นา ในนา ของ งา อา อี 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 ก็อีก
กาไม่เข็ดใช่ไหม กลับมากินอีก
พวกงา จึง ปรึกษากันว่า
ปอรออึ
ปรึกษากันว่า
อืม
<coughs> จะไล่กาให้ไปจากนาได้อย่างไร
อืม
งาถึง งาย
ทออะ
ทะ
ทะงอ
ทาย
ทะทัง ทังไหม
ทาง งาย
ทังไม้โท
ทั้ง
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 หอลอ อา
หงา
หลายอ
หงายทั้งหลาย
ทั้งหลาย
จึงตกลงกันว่าจะทำ ตุ๊ก ตออุตุกตุกกอตุก ตุกไม่ตรีตุ๊กตา ตุ๊กตา ไว้ไล่กา
โอ้ เริ่มสนุกแล้ว พวกลาทำตุ๊กตาละ เริ่มสนุกละ
และนำไป ตั้งไว้ในนา
อ๋อ
แต่พวกกา ไม่ แมว
ไม่อะไรครับ
งออะงะงะวอเงา
กอลอ
ไม่เกลา
กอลอสระ
อะ
อ๋อคล้ายๆสระอะใช่ไหมแต่มันมีวอแหวนข้างหลังเป็นสระอัวลูกกอลออัว
ว่ากลัว
กลัวพวกกากลัวไหม
พากันมาเกาะตุ๊กตา งา
อืม พวกกากลัวไหมครับตุ๊กตาลากลัวไหม
กลัว
กลัวไหม
กลัว
กลัวหรือไม่กลัว
ไม่กลัว
ไม่กลัวมาเกาะตุ๊กตาลากันใหญ่เลยไม่กลัวอ่ะ
กาบางตัวเกาะตาตุ๊กตางา
อืม
กาบางตัวเกาะ ขาตุ๊กตางา
อืม
กาบางตัวเกาะ
เกาะเลยครับ
หางตุ๊กตางา
หาง เก่งมาก แสดงว่าไม่กลัวคราวนี้พวก พวกลาทำยังไงดี
พวกลาจึงประชุม ประ ประสาปรึกษาประชุมปรึกษากันอีกครั้ง คน คนแก่ ใช่เราจะทำ หุ่นคนแก่
อืม
เมื่อตกลงกันได้แล้วพวกลา ก็ช่วยกันทำหุ่นคน ตา เอาไว้ไล่กา ปรา ปรากฏว่าพวกกา กลัวหุ่น คุณตา ชา วาชาวนา จึง พากันบินหนีไปจาก นาของพวกลา
โอ
ใน้ภาพนี้มี สัตว์อยู่มากมาย เด็กๆหาดูสิว่า สัตว์ตัวไหน ได้ที่ มี สื่อเขียน
ชออือ
ชื่อเขียน ทำสระอา
เขียน ลง
ใน
ลงอะไรครับทออา
ทา
ทายอ
ทาย
ทายไม้
ท้ายด้วย
ด้วย
สระอา ทา อ่านไม่เป็นนะมา
ถออา
ถา
ถาไม้
หาห้าถาหา
<laughs> ถออาถาถาไม้ไม้อะไร
ทอท่า
ท่า
หาเจอแล้ววงกลมล้อมรอบไว้เลย
อ่า
ไม่เหรอ จะ
ดูสิ มีสระ
อีกา
อีกามีสระอา อ่า ล้อมไว้เลยไม่ให้ไปไหนเลยนะ
กิ้งก่า
กิ้งก่าเก่งมาก
งา
ลา มีอะไรครับ
ม้า
ม้า
ปลา
ปลา มีอีกไหม
ปลาไหล
ปลาไหลอ่า
หมา
หมา
แมว
แมวมีสระอาไหม หมดยังครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วเก่งมากครับ อันนี้สระอิลูกเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เรียนสระอิกันนะ